สวัสดีครับผมจะมาตอกไข่ครับ ตอก มีลูกโป่งด้วยครับ ไข่เจียวสวนอร่อยครับ
ปิดแก๊สก่อน
ใส่น้ำซอสด้วยครับ มาท้ายเลย
ไหนโอเคยัง ร้อนยัง
ใช่ครับร้อนหรือยังครับรอดู ยังหนักดู ยังครับเอ้า เย็นหนาว ก็ยังเป็น คุณอยู่ไหนครับ เห็นครับ
ต้องไปเตรียมจานให้พี่กัน
เตรียมจาน เตรียมจาน อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ครับครับ ไงพี่ก็ทำเหมือนกวางเลย
กลับเลยลูกไม่ละ กลับสวยๆ
ทำแบบนี้ก่อน เหมือนเค้ก แล้วก็ ลูกแม่ ลุกเลยทำงานมาทานเอาจานมาใส่ นี่เหมือนเค้กเลยเหมือนเค้กไหม